สำหรับรถรุ่นนี้ครับ ปัญหาที่พบนะหลังจากที่ใช้มา 7-8 ปี คือ ปั๊มครับ เพราะว่าใช้แล้ว บ่ได้เปลี่ยนกรองดีเซลโดน ไปกระทบกับปั๊ม เฮ็ดให้กวนาเกิดสนิมแล้วก็หน้าสึก สตาร์ทติดยากต้องใช้คันเร่งช่วย ใช้คันเร่งช่วยแล้วก็ เป็นคือรถเดินหอบ ถ้าเกิดฝืนใช้ไปกว่านี้ก็ อาจสิมีปัญหา ลามไปถึงลูกปั๊มครับ เนื่องจากเป็นปั๊มกลมปั๊มโรเตอร์ ค่าใช้จ่ายน่ะอาจสิเบิด หลาย อาจสิถึงประมาณ 3-4 หมื่นได้ครับซ่อมปั๊มลูกหนึ่ง สำหรับผู้ที่ใช้รถรุ่นนี้ ต้องระวังครับเรื่องกรองดักน้ำกรอง ดีเซลเรานี่ อันนี้ก็ชะล่าใจก็ใช้โดน ประมาณปีกว่าจั่งค่อยมาเปลี่ยน เนื่องจากน้ำมันที่เราเอามาเติมมันก็ ดูดออกแกลลอนจั่งซี้เนาะ อาจจะมีน้ำมีหยังนะปน นี่แหละครับปัญหาที่พบ เป็นบทเรียนเลย นะครับสำหรับผู้ใดที่ใช้ รุ่นนี้นะครับบ่ว่าจะเป็น 7610S 6610S แล้วก็อิหยังอีกวะ 5310 ติ ตระกูล S ทั้งหลายครับ ต้อง ดูแล กรองดักน้ำกรองดีเซล ต้องพยายามเปลี่ยน เป็นปีหนึ่งเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง บ่ซั้นแล้วอาจสิพบปัญหาคือกันกับคันนี้ครับ อันนี้ดีนะที่เอาไปแก้ทัน ปานนั้นก็เบิดหมื่นกว่า เปลี่ยนพวก อะไหล่กาวนาทั้งหลาย มันสิเป็นสนิมแล้วก็มันสิ เป็นสึก เป็นบ่าเป็นร่องนะครับ เพราะว่าปั๊มรุ่นนี้มันละเอียด บ่เหมือนกับปั๊มแบนเราเนาะ ปั๊มแบนก็มีระบบน้ำมันมาเลี้ยงต่างหาก แต่ว่านี่มันใช้น้ำมันดีเซลเข้าไปล้วนๆ นี่คือจุดอ่อนของมันครับ ระบบปั๊มกลม แต่ถ้าเราเปลี่ยนอันนี้บ่อยๆ ก็บ่ค่อยเป็นหยังครับ เปลี่ยนกรองดีเซลมันบ่อยๆ ครับ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวให้น้องมันไถ